ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอไปที่หุ้นเด่นวันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวกลับมาตอบคำถามกันนะ หุ้นเด่นวันนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในหุ้น top pick ของเดือนมิถุนา
สิบตัว
แล้วก็เป็นหนึ่งในหุ้นสิบตัวในช่วงครึ่งปีหลังของเราด้วยก็คือก็คือตัว
ค่ะ
EKH นะครับ
แล้วก็เป็นหุ้นที่นิกเลือกบ่อยมาก
ย้ำอีกทีนึงว่ากลุ่มลง ใช่ฮะหลังๆเนี่ยตั้งแต่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเลือกถี่มากแล้วก็ คือเชื่อมั่นนะครับว่ากำไร คิว สอง เนี่ยจะออกมาโดดเด่นมากๆนะครับกำไรจะโตก้าวกระโดด Q on Q เลยนะครับแล้วก็จะพลิกจากขาดทุนในปีที่แล้วเพราะว่า โรงพยาบาลเนี่ยก็ได้รายได้จากการตรวจเชื้อการรักการรักษาโควิดเนี่ยเยอะมากๆในช่วงไตรมาสที่สองนะครับส่วนครึ่งหลังเนี่ยยังย้ำเหมือนเดิมว่า เรื่องของธีมเปิดเมืองน่าจะกลับมาแล้วก็ลูกค้าชาวจีนที่เป็นลูกค้า ไอ วี เอฟ เนี่ย จะกลับมาในช่วงไตรมาสที่สี่สอดคล้องกับเป้าของภาครัฐที่จะเปิดประเทศในหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะฮะแล้วก็คนจีนเนี่ย มีเรื่องของการสนับสนุนให้มีบุตรได้สามคนเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็เร่งดีมานด์สำหรับการทำ ไอ วี เอฟ นะครับคนจีนอยากมีลูกมากแล้วก็ถ้าเกิดว่าจะทำในประเทศเนี่ยรอเป็นแบบครึ่งปีปีหนึ่งนะครับซึ่งส่วนใหญ่เขาก็ไม่รอกันก็บินมาไทยทำที่ไทยนี่แหละ เพราะฉะนั้นในแง่ของกำไรเนี่ยปีนี้ปีหน้าเราคาดโตเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโตต่อเนื่องแล้วก็ปีหน้าต้องบอกว่ากำไร EKH เนี่ยจะกลับมาเกือบเกือบ new high คือเกือบเท่าปี สองพันสิบเก้า เลยนะครับซึ่งต้องบอกว่าฟื้นเร็วมากสำหรับ
เร็วมาก
โรงพยาบาลเล็กนะฮะแล้วก็ ในช่วงนี้เนี่ยที่ฝรั่งน่าจะยังขายหุ้นไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้นใหญ่น่าจะโดนกดดันเราก็เลยเลือก EKH ซึ่งเป็นหุ้น small cap ที่เราคิดว่าแรงกดดันจากการขายของต่างชาติเนี่ย น่าจะไม่มีเลยหรือถ้ามีก็มีน้อยมากๆนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะ outperform ได้ในระยะนี้ ส่วนในแง่ของกราฟเนี่ย ในช่วงหลายวันหลังที่เซ็ตมีการพักฐานลงมาเนี่ยเราก็สังเกตดูนะครับว่า EKH เนี่ยยังสามารถยืนแนวรับนะครับที่ระดับ หกบาทเจ็ดสิบห้า เนี่ยได้ค่อนข้างดีนะครับห้าวันที่ผ่านมาเนี่ยไม่หลุดต่ำกว่า หกบาทเจ็ดสิบห้า เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่า มีโอกาสนะครับที่จะ ปรับตัวได้แข็งแรงนะครับแนวรับเนี่ยก็จะมีที่เราให้ไว้บนหน้าจอเลยนะครับก็คือ ระดับ หกบาทหกสิบ แล้วก็ หกบาทเจ็ดสิบห้า สองแนวนะฮะส่วนแนวต้านเนี่ยจะมีอยู่ที่ เจ็ดบาทถึง เจ็ดบาทยี่สิบ นะครับก็เลือกมาเป็นหุ้นเด่นย้ำอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้นะครับ EKH เป้าปีหน้าอยู่ที่ แปดบาทสี่สิบ นะครับ